สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงชาวราศีเมษนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษค่ะ นะใครที่มีวันที่ใกล้เคียงและก็ไม่แน่ใจใน ราศีตัวเองก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะคะ ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อเป็นแนวทางยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านนะคะหรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้ค่ะนะก็คือไม่ใช่ดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นอ้างอิงนะคะในสิ่งที่ใกล้เคียงกับตัวเองเอาไปปรับใช้และไปปรับแก้ไขนะคะในสิ่งที่ไม่ตรงเลยก็ปล่อยผ่านนะคะอย่าเก็บเอามาใส่ใจคิดซะว่าชมเพื่อความบันเทิงนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังดวงของชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ชาวราศีเมษเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นยังไงหกเหรียญค่ะรายจ่ายยังคงเยอะอยู่นะคะสำหรับชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นให้ safe safe นะอันสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งจ่ายนะไว้เก็บเผื่อมี รายจ่ายที่ฉุกเฉินเข้ามานะคะจะได้ไม่ติดขัดมากมายนะคะ ใบที่สองค่ะใบที่สองได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะชาวราศีเมษรอเงินอยู่ใช่ไหมเนี่ยคุณรอเงินอยู่เหมือนสิ่งที่คุณได้ตอนนี้ยังไม่เพียงพอกับรายจ่ายหรือมันพอจ่ายแต่ไม่พอเก็บนะ นะชาวราศีเมษก็เลยรอเงินนี่ยืนรอเงินรอสิ่งที่ตัวเองทำนะว่าจะผลิดอกออกผลหรือว่ายังไงนะประมาณนี้หรือกำลังคิดไต่ตองอยากจะหาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะชาวราศีเมษ อ่าใบที่สามค่ะ King of Cup ค่ะนะคะถ้าชาวราศีเมษเดือดร้อนหรือมีปัญหาจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเจ้านายนะจะเป็นที่เอ็นดูของเจ้านายนะคะหรือคุณพ่อนะคะ หรือคุณพ่อนะที่คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาบางทีท่านก็ อาจจะแบบไม่ได้มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่สามารถที่จะให้คำ ปรึกษาได้นะเนี่ยค่ะ นะเงินทองก็อาจจะมีให้แหละนะแล้วก็เจ้านายเอ็นดูค่ะ นะผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะ ไพ่ตัวแทนคนรักคู่ครองค่ะ หรือตำแหน่งคนที่คุณรักนะ เอ่อหกไม้เท้าค่ะ นะคนรักคู่ครองของคุณจะได้เดินทางนะเดินทางเรื่องของการงานนะคะ จะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานเอ่อ เอ่อเป็นตัวแทนขององค์กรอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยหกไม้เท้าค่ะ ได้รับเป็นตัวแทนดีเลยนะไพ่ใบนี้นะ เอ่อไพ่ในอดีตฐานดวงนะคะ คือไพ่ห้าเหรียญค่ะ นะ ตัวตนหกเหรียญใช่ไหมจ่ายไปสักห้าเหรียญแทบไม่เหลือเลยนะคะเนี่ยค่ะ และคุณจะเป็นที่พึ่งของคนที่ ญาติพี่น้องที่เอ่อ ตกทุกข์ได้ยากด้วยนะ ระวังเขาจะมาขอหยิบขอยืมนะ แล้วก็ลืมคืนอะไรเงี้ยนะคะนะ ถ้า ถ้าคุณไม่พออยู่แล้วนะ อย่าให้ใครยืมนะคะ เพราะว่า เอ่อจะได้คืนยากค่ะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะเนี่ยค่ะ ยืมเงินแล้วก็จะมีในเรื่องของเงินทองแล้วทำให้คุณตัดขาดจากใครบางคนนะ นะ มันจะมีปัญหากับใครบางคนแล้วคุณจะตัดขาดกับเขาเลยใบนี้นะเอ่อมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่า ขึ้นโรงพักค่ะ ในเรื่องของสุขภาพคุณมีเกณฑ์ได้รับการผ่าตัดค่ะเนี่ยค่ะ หรือใครที่ อยากจะไปกู้ธนาคารนะคะ มีเกณฑ์ได้ลงนามเอกสารสัญญานะ เกี่ยวกับเซ็น เงินกู้หรือว่าอะไรประมาณเนี่ยค่ะ เนี่ยเงินไม่พอก็จะไปกู้อะไรประมาณนี้นะคะ มีสิทธินะ เอ่อไพ่ความคิดภายในใจค่ะ ได้สองถ้วยค่ะ นะ คนรักคู่ครองช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของเอ่อ อะไรอะ support ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีเมษนะ แต่บางทีก็จะมีปัญหาขัดแย้งกันนะ เป็น แต่ในเนื้อแท้แล้วก็รักกันอยู่นะคะ อ่า อ่าไพ่ตำแหน่งบ้านค่ะนี่ตำแหน่งบ้านหงุดหงิดค่ะเนี่ยคุณจะคุณจะทะเลาะกันเพราะเนี่ยแหละ เพราะว่าตัวตนคุณก็หงุดหงิดด้วยนะ นะได้ไพ่เด็กหงุดหงิดนะ Page of Wands เด็กถือดาบค่ะ ไพ่ใบนี้นะ หมายถึงอารมณ์ที่ไม่แจ่มใสนะ อยู่ในตำแหน่งบ้านด้วย เคยไหมบางคนอ่ะแทนที่เข้าบ้านไปแล้วจะแบบมีความสุขเข้าบ้านไปแล้วก็แบบ เหมือนมันร้อนนะ นี่มุ่งหวังของคุณนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยจะสมหวังนะคะ ก็ได้ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ เหนื่อยหน่ายกับงานเหนื่อยงานเหลือเกินนะคะ เหนื่อยงานเหลือเกินหันหลังให้กับงานนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกจากงานนะคะ แค่เบื่อค่ะ เบื่อนะ แล้วมันก็ไม่ได้จิตใจมันก็ไม่ได้อยู่กับงานเหมือนเดิมประมาณนี้ค่ะ อ่า มาดูที่ไพ่ใบนี้ค่ะ ไฮไลท์มากเลยนะ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าดวงดีมากนะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตค่ะนะ แต่อาจจะ ไม่ใช่วันที่หนึ่งนะ อาจจะประมาณช่วงกลางๆเดือนนะคะ นี่ค่ะ ราชาโชคค่ะ ไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้ถือเป็นไพ่ใบใหญ่และใบสำคัญนะ ราชาโชคคุณก็คิดดูแล้วกันนะคะ คุณจะได้เอ่อ เหรียญก้อนโตค่ะคุณจะได้รับเงินก้อนโตนะนะแล้วก็นั่งสวยๆหล่อๆอยู่บนบัลลังก์เลยประมาณนี้ค่ะ นะเนี่ยแล้วมา ใบที่ สิบเอ็ดนะขยายคู่ครองคนรักดันมาติดกับสามถ้วยด้วยเห็นไหมเนี่ยราชาโชคมาอยู่กับสามถ้วยนะคุณจะมีเรื่องน่ายินดีเรื่องได้เฮนะบางท่าน มีนะซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่หุ้นกันนะคะอาจจะได้หรือเลขเดียวกันอะไรเงี้ยอาจจะได้เฮกันในแก๊งของคุณเป็นหมู่คณะเลยนะได้มาแบ่งกันนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกหุ้นส่วนหรือค้าขายในหน้าหรือที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะมีเกณฑ์จะได้ด้วยนะคะ จะมีส่วนแบ่งค่ะ จะมีส่วนแบ่งจากกลุ่มกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มคนที่คุณทำธุรกิจร่วมกันด้วยค่ะ นะ ใบที่สิบสองค่ะไพ่ขยายการงานการเงินค่ะคุณจะมีโชคดีจากการเดินทางในเรื่องของการทำงานนะคะเนี่ยค่ะหรือถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่ให้เดินทางไปซื้อไกลบ้านนะหรือถ้ามีคนมา ขี่มอขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่อะไรมาหาคุณนะ เอ่อมายื่นให้คุณอย่างเงี้ยรับไปเลยนะนั่นคือโชคดีของคุณนะไพ่ขยายการงานการเงินนะคะซื้อจากคนขายที่เป็นเพศชายค่ะ นะคะโอเคนะทั้งสิบสองใบนะก็ได้ทำนายครบแล้วนะชาวราศีเมษก็สรุปดวง คือรายจ่ายเยอะนะส่วนตัวนะแต่จะมีเงินเข้ามาแน่นอนนะจะมีเงินเข้ามานะ เอ่อ ในเรื่องของสีเสริมดวงของชาวราศีเมษนะคะ เอ่อได้แก่สีนี่ค่ะตัวตนได้ไพ่นี้นะ สีแดงสีฟ้านะฟ้าอมเทาประมาณนั้นเนาะ นะคะแดงดำดำแดงอะไรเงี้ยค่ะ ส่วน สื่อนำโชคนะสื่อนำโชคก็มาจาก นะอายุคุณพ่อนะอายุคุณพ่อ นะหรือว่าอายุตัวคนก็ตามนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะมี เลข สามห้าห้าสามค่ะ สามหกหกสาม เก้าสองสองเก้าค่ะ แล้วก็ เก้าหกหกเก้านะคะ เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดค่ะโอเคค่ะนะก็ดวงของชาวราศีเมษนะเราก็ได้ดูมาครบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ช่องพี่นานามากับดวงนะคะคลิปหน้านะคะขอบคุณ สำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ